แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวทุกท่านนะผมก็วันนี้มา ออกรถปลาไฟนะครับตอนนี้รถปลาไฟออกไปรถเก๋งนะครับ
มือต้องดูด้วยว่ามันถือ
ตรงอันนี้มันศูนย์จุดหก
หนาววะไม่อยากเข้าไปเลย
ก็ต่างกันไหนอะ
เขา
รถพวกรถเก๋ง ไปหนาวหนาว เอาเหรอ มาสด้านะ กระบะนะตัวนี้มาสด้ากระบะ บี ที ห้าสิบ ไฟท้ายสวยดิ เฮ้ยทรงสวยนะโคตรชอบเลย สี่ประตู เตี้ยๆทรงสวย มาสด้า ตัวเตี้ย อย่างดีเลย ผมชอบไฟท้ายกับไฟหน้า ทรงเตี้ย โคตรสวย นี่ไง อย่างนิ่มอ่ะทุกคนดูดิ อุ้ย ยังไงหน้าจอ โคตรเท่ นี่มีแอร์ข้างหลังด้วยฮะ หน้าไม้นี่ด้วย หน้าไม้เท่ ไปดูภายใน กระบะอีกคันนึงครับ นะครับ คันนี้มาดูภายในกันบ้าง อันนี้ก็น่าจะเป็นหน้าไม้เดิมๆพวก สิ่งโอ้รถเกียร์ มีห้าเกียร์ โอ้นี่ครับนะครับ ปรับไฟสูงไฟต่ำปรับไฟ โอ้แต่นี้ประตูหนักเอาเรื่อง ประตูหนักอ่ะ อุ้ยอันนี้ก็ประตูหนัก โอ้คันนี้ภายในเหมือนเหมือนคันที่นู้นนะ อันนู้นอ่ะ แต่อันนี้มันไม่ใช่หน้าหน้าใหม่ที่กดสตาร์ท เกียร์ อืม เกียร์ก็ โคตรสวย นะครับ อืม อ่า เนี่ยหน้าไม้ก็ไม่เหมือนคันนี้นะ
ติดที่หมู่ เดี๋ยวผมลองดูให้
นะ ชอบมากเลย อันนี้ก็สวยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าไม่มีอะไรมากก็มามา ดูรถในนะครับมาสด้า สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ